ไม่มีใครสำเร็จเพราะไม่เคยล้ม ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จ ในโลกของการพัฒนาตนเองและความสำเร็จ มีเรื่องหนึ่งที่ผู้คนมักเข้าใจผิดอยู่เสมอ นั่นคือ ความล้มเหลว หลายคนกลัวมัน หลายคนพยายามหลีกเลี่ยงมัน และบางคนถึงขั้นเชื่อว่ามันคือเครื่องหมายของความล้มเหลวในชีวิตอย่างถาวร โค้ชผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาแรงจูงใจ ได้ยืนยันกับคุณว่า ไม่มีใครประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง โดยไม่เคยล้มมาก่อน เพราะความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรูของความสำเร็จ แต่เป็นบันได เป็นบทเรียน และเป็นสิ่งที่เปิดเผยศักยภาพที่แท้จริงของเรา ลองคิดดูสิคะ เด็กทารกไม่เคยเดินได้ทันที พวกเขาล้มซ้ำแล้วซ้ำอีก ก่อนจะก้าวแรกที่มั่นคงได้สำเร็จ นักธุรกิจระดับโลก นักกีฬาเหรียญทอง หรือแม้กระทั่งผู้นำทางจิตวิญญาณ ทุกคนล้วนเคยล้ม ไม่ว่าจะเป็นล้มเหลวทางการเงิน ล้มเหลวด้านความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งล้มเหลวต่อเป้าหมายของตัวเอง แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่าง คือการลุกขึ้นมา เรียนรู้จากมัน และใช้ความล้มเหลวเป็นครูที่ทรงพลัง หลักการการพัฒนาตนเองจากความล้มเหลว 1. ยอมรับว่าเราล้มเพื่อเริ่มต้นใหม่อย่างเข้มแข็ง การปฏิเสธว่าตัวเองไม่เคยล้ม เป็นการปิดโอกาสในการเติบโต ความกล้าหาญที่แท้จริง เริ่มต้นจากการมองความล้มเหลวตรงหน้าอย่างซื่อตรง แล้วถามตัวเองว่า เราจะเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง 2. ความล้มเหลวคือ feedback ที่มีค่าที่สุด เมื่อเราล้มเราได้ข้อมูลกลับมาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราทำผิด วิธีคิดที่ยังไม่เหมาะ หรือวิธีสื่อสารที่ควรปรับปรุง นี่คือข้อมูลดิบที่จำเป็นต่อการเติบโต อย่ากลัวที่จะฟังเสียงจากความล้มเหลว เพราะมันคือเสียงจากอนาคตที่กำลังรอให้คุณดีขึ้น 3. ความล้มเหลวช่วยเปิดเผยตัวตนแท้จริง เมื่อเราอยู่ในจุดตกต่ำ เราจะได้เห็นความคิด ความเชื่อ และความอดทนของตัวเองอย่างชัดเจนที่สุด ความล้มเหลวจึงไม่ใช่แค่สิ่งที่ควรเอาชนะเท่านั้น แต่มันคือเวทีที่เผยให้เห็นว่า คุณคือใคร และคุณยังเชื่อในเป้าหมายของตัวเองหรือไม่ ตัวอย่างจากชีวิตจริง J.K. Rowling ถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์กว่า 12 แห่ง ก่อนที่แฮร์รี่พอตเตอร์จะได้ตีพิมพ์ ปัจจุบันกลายเป็นผู้เขียนที่โด่งดังระดับโลก ไมเคิล จอร์แดน เคยถูกคัดออกจากทีมบาสเกตบอลในโรงเรียนมัธยม แต่ด้วยความมุ่งมั่น เขากลับกลายเป็นนักกีฬาผู้ยิ่งใหญ่แห่ง NBA สตีฟ จ็อบส์ถูกไล่ออกจากบริษัทที่เขาสร้างเอง แต่เขากลับใช้โอกาสนั้นก่อตั้งพิกซ่า และกลับมาแอปเปิลอย่างยิ่งใหญ่ วิธีการพัฒนา เปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นพลัง ฝึกตั้งคำถามกับตัวเอง อะไรที่เราทำดีแล้ว อะไรคือบทเรียนจากความล้มเหลวครั้งนี้ เราจะลองอีกครั้งได้ไหม โดยไม่ทำผิดแบบเดิม สร้างระบบสนับสนุน พูดคุยกับคนที่เข้าใจ หรือมีประสบการณ์คล้ายกัน เช่น เพื่อนร่วมอาชีพ โค้ช หรือกลุ่มสนับสนุน Support Group ฝึกการคิดแบบ Growth Mindset หลีกเลี่ยงคำพูดเชิงลบ เช่น ฉันไม่เก่ง เปลี่ยนเป็น ฉันยังไม่เก่งพอ แต่กำลังเรียนรู้ สร้างสัญญากับตัวเอง เขียนเป้าหมาย และลายเซ็นของตัวเองลงบนกระดาษ พร้อมระบุว่า ฉันจะไม่ยอมแพ้ แล้ววางไว้ในที่ที่เห็นทุกวัน กิจกรรมที่แนะนำเพื่อพัฒนา 1. เขียนบันทึกความล้มเหลว 3 อย่างในอดีต และเขียนต่อว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากมัน 2. ทำ mind map ของเป้าหมาย เริ่มจากเป้าหมายหลัก แล้วแตกย่อยเป็น plan พร้อมระบุสิ่งที่อาจผิดพลาดเพื่อเตรียมใจ 3. ทำ reflection ทุกสัปดาห์ ใช้เวลาวันอาทิตย์ 15 นาที ทบทวนว่า สัปดาห์นี้ฉันพลาดอะไร และได้เรียนรู้อะไรบ้าง 4. ทำ challenge กับตัวเอง เช่น ลองทำสิ่งที่กลัวสัปดาห์ละหนึ่งอย่าง เช่น การพูดในที่สาธารณะ การเจรจาธุรกิจ หรือแม้แต่การขอโทษใครบางคน ความล้มเหลว ไม่เคยมีไว้เพื่อหยุดคุณ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่เรียนรู้จากความล้มเหลวได้เร็วกว่า และนำบทเรียนนั้นมาเป็นพลังขับเคลื่อน ทุกครั้งที่คุณล้ม คุณกำลังได้รับบทเรียนหนึ่งที่ไม่มีในห้องเรียน ไม่มีในตำรา และไม่มีใครสอนได้ นอกจากประสบการณ์ของคุณเอง การไม่ล้มเลยในชีวิตอาจดูสวยงามภายนอก แต่ลึกๆแล้ว นั่นอาจหมายถึง คุณไม่เคยพยายามทำอะไรเลยก็ได้ ดังนั้น จงกล้าพลาด จงกล้าล้ม และจงกล้าลุกขึ้นอย่างสง่างาม สุดท้ายนี้ ความล้มเหลวไม่ได้เป็นเครื่องหมายของความพ่ายแพ้ แต่มันคือสัญลักษณ์ของการเดินทางที่แท้จริง คุณไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าคนอื่น คุณแค่ต้องกล้าที่จะพยายามอีกครั้ง หลังจากที่ล้ม เพราะไม่มีใครสำเร็จ เพราะไม่เคยล้ม
ขอบคุณที่อยู่ฟังกันจนจบนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆ ในทุกวัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ดูแลใจตัวเองด้วยนะคะ